สวัสดี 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 วันนี้เรามาอยู่ใน map หากันอีกแล้ว Find the Pou อ่านว่า Pou วะ Pou หรือ Poo P O H เอ้ย P O U อ่านว่า Pou หรือ Poo ตามหาเจ้าก้อนหิน เกมที่เราเล่นแต่ก่อนและดังมาก เกมเลี้ยงก้อนหินให้เติบโตใหญ่และนู่นนี่นั่นนี่นน ซึ่งผมก็เคยเล่น เอาไปแล้วเหรอ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมีแค่ห้าสิบหกตัว เอ๊ะเหมือนในหน้าเมนูเมื่อกี้เหมือนบอกมีห้าร้อยกว่าตัวนะ ดูดูผิด ช่างมัน นี่คืออะไร Nerd Pool Nerd Pool โอเค ขึ้นไปข้างบนนี้ดีกว่า แสดงว่าเมื่อกี้ต้องมี secret อะไรบางอย่างเนี่ยนะ อันนี้ H Egg มีอะไรเฮ้ยนาย ว่าไงครับ ช่วยฉันหาน้องชายหรือ chicken น้องชาย นี่ปะคิโด คิโดพู พื้นนี้แปลกๆ อันนี้มันขึ้นมาแล้ว ถ้ามีเสียงนกเข้าไปก็ขออภัยด้วย Baby Pool ได้เยอะเลยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เต็มไปหมด เอ่อ เราต้องหาพื้นที่แรกให้เจอก่อน อันนี้ Postman Pool Postman นี่คืออะไรเฮ้ย เดี๋ยวนะ จะมาดูนี่เฉย หนึ่งสองสองดอกจันสามห้า ตรงนี้ขึ้นยาก หนึ่งสองสองแล้วก็ดอกจันสามห้า ปั๊บ อ่ะ โอ้โห โอ้โห ใครจะไปได้ ถามหน่อย โอ้โห อ่ะ อุฟ อุฟ อะไรคืออุฟ เฮ้ย มีอะไรอยู่ข้างบนด้วย ว้าว missing texture pool และออกไม่ได้ ไปตรง มาตรงบ้าน มาตรงบ้าน เฮ้ย <laughs> Apple Pool Pole หรือ Pool อ่านว่า Pole ป่ะ อันนี้ Fat Pole ไม่รู้มันอ่านว่าอะไร Pole หรือ Pool ชอบก้อนหิน เฮ้ย เดี๋ยวมันมีอะไรบางอย่าง สี่เหลี่ยมหนึ่งเก้าสองสี่เจ็ดสี่โอ้ Pool skirt ขึ้นไป อันนี้ อ๋อหนึ่งพันผู้เล่นห้าพันผู้เล่น สองแสนผู้เล่น สามแสนผู้เล่นโอ้ยินดีด้วยครับผม โอเค ตรงนี้มีผึ้ง B P O นี่แหละ Candyland Biome นี่ก็อุฟอีกแล้ว อุฟมีความหมายอย่างไร ตัวอะไร <laughs> โอ้โห มา ทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้อ้า แล้วก็โดดมาอย่างนี้ อ่า ตดปุ๊บอ่าถึง โอ้โห เพื่อนเดี๋ยวไปต่อ อ้า อ่ะ ตรงนี้อ่า อ้าว่าแล้วมันหลอก เรียบร้อยเจ้าโทเฟสโพ ไว้ก่อนเลย ไอ้พวกนี้ไว้ก่อนเลยไอ้พวกรหัสอะ สลิปปี้โพมีบันไดขึ้น โอ้โหอะไรกันโอ้โหรหัสจำไม่หมดหรอก Hanging Pool ตรงนี้มันมีที่ใส่รหัสอยู่ เอ้า ไฟไนท์ อะไรนะ อ่าอะไรนะ Friday Night Funkin' Pro จะเรียก Five Nights at Freddy ใช่ไหม Candy Land บนนี่มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเหมือนข้างล่างมีอะไรอยู่อะ อ่าช่างมัน เฮ้ย อันนี้ Jingle Bell โพ ไม่มีทางอ๋อโอเคเราต้องขึ้นไปข้างบน โอเค อ่าไม่ถึงเดี๋ยวนะไม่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  โอเคได้ละ ช็อกโกแลตโพ มีอะไรไหม มีแล้วเหรอ เกตโต้ไอ้ เกตโต้ What the อ่ะ โอ้โห อ่าไม่เอา เอาใหม่ ไม่เอา Find the Bacon นี่เขาไม่อ่าน Find the Bacon นี่เขาไม่ไม่ไม่อัปเดตแล้วใช่ไหม อยากเล่นต่อ Snowman นี่ก็มีอุฟอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ Missing Pole Pole ที่หายไป แล้วข้างล่างนี้มีนะไม่มี เอ้ย นี่คือ Ice Cup Pole ข้างบนนี้ตรงนี้ใช่ไหม โอเคเออ อะไรชาโลมาติก เฮ้ยมีอะไรอยู่ ว้าว Galaxy Pole นายเท่มากเลยโพ สุดยอด เดี๋ยว นี่ Crab Pole Ocean Biome อ่ารู้แล้ว มีอุฟอีกแล้วอุฟนี่มีความหมายว่าอะไร ไม่ใช่ให้กระโดด มีมีหินแปลกๆไม่น่าใช่ อืม ไม่น่าใช่ ในนี้มีที่เขาโอ้ my god คือ ว้าว Chicken Pole ได้แล้ว ปากัวโพ ตัวอย่างเล็ก อ่ะตก แล้วมั้ง โอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่า เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ไปละ